มาที่ทิปแรกของวันนี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่นี่เลยครับ เจ้าเตียงนะครับโอ้โหเวลาที่เรานะครับอยากจะให้เตียงเนี่ยดูมีสัดส่วนมากขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้ใช้ในทุกๆ
ครับ
ครั้งนะครับ ก็ใช้เตียงแบบเก็บผนังนี่แหละครับ
อืม ครับ
เวลาไม่ใช้ก็เก็บเข้าไปแบบนี้นะครับใต้เตียงนี้ครับเราอาจจะเพ้นรูปสวยๆไว้ก็ได้นะครับ
ครับ
ให้ดูกลายเป็นผนังผนังหนึ่งไปเลยก็ได้นะฮะ
อ่าเวลายกไปปุ๊บกลายเป็นรูปภาพ อ่านะครับ
ใช่ครับผมนะครับเวลาพับกลับมาใช้ก็สะดวกสบายดีครับ
และทิปที่สองนะครับคุณผู้ชมครับ เราเนี่ยสามารถที่จะออกแบบลักษณะของแพลนนะครับ ถ้าบ้านเราเนี่ยมีพื้นที่นะครับเป็นลักษณะของเกาะกลางตรงกลางนะครับ
ครับ ครับ
นะครับ ใช้พรมชิ้นช่วยนะครับ
ครับ
หรือไม่ก็เป็นการ drop ฝ้าเพดานนะครับเพื่อให้เกิดกรอบทางสายตาแต่ไม่ต้องเป็นสร้างผนังจริงๆขึ้นมานะครับ
อือฮึ ครับ ครับ
หรือจะให้ดูดีขึ้นมากว่านั้นก็อาจจะมี low wall นะครับทำเป็นผนังที่เตี้ยขึ้นมาก็จะเกิดสัดส่วนที่ไม่บังสายตานะครับ
ครับ ครับ อือฮึ
ตอนนี้ห้องก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมต้องถามความรู้สึกของคุณหมอบ้างครับว่ารู้สึกไงครับ
ครับผม
เห็นห้องตัวเองเสร็จแล้ว
อ๋อถูกใจมากครับผมก็ห้องก็คือเป็น multifunction อย่างที่ต้องการเราก็ยังคงความโล่งของห้องไว้ได้นะครับก็
ครับ
ครับ
คือชอบมากครับผม
คุณผู้ชมอยากจะให้เราออกแบบอะไรก็ได้นะครับ ปล่อยไอเดียมาครับ เดี๋ยวเราช่วยจัดการให้นะครับ
ครับ
ส่งเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท dec media thailand ดอท คอม นะครับ หรือว่าที่ Facebook ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช นะครับ showroom ที วี ครับผม ก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ เมื่อกี้ดูห้องคุณหมอไปแล้วนะครับ นี่คือปัญหาที่หลายคนเจอนะครับ คือเวลาที่บ้านเรานะครับ เป็นคอนโดปกติอยู่คนเดียว นานๆครั้งจะมีคนมาเยี่ยมบ้านบ้าง แล้วเวลาเขามาเนี่ย
ใช่ครับ
บางครั้งเป็นเพื่อนไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติผู้ใหญ่นะครับ ก็ควรจะมีเตียงให้เป็นสัดส่วนครับ
อืม
ผมขอแนะนำเจ้าตัวนี้เลยครับ เจ้า Storvet นะครับ เป็นเตียงพับเก็บผนังนะครับ จาก Home Decorative Product นะครับ เจ้าตัวนี้จะมีรายละเอียดเป็นยังไงไปดูกันครับ
ครับ
Home Decorative Product คือผู้นำเข้าสินค้าคุณภาพจากต่างประเทศทั่วโลก โดยเน้นทุกการคัดสรรทั้งนวัตกรรม การดีไซน์ และวันนี้ก็มีไอเดียสำหรับการตกแต่งห้องของคุณให้สวยงาม ทั้งฟังก์ชันและดีไซน์มาแนะนำกันค่ะ Solvet ชุดอุปกรณ์สำหรับเตียงแบบพับเก็บได้จาก Home Decorative Product ที่จะช่วยให้คุณสามารถใช้งานพื้นที่ของคุณได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ ด้วยชุดอุปกรณ์แบบมัลติฟังก์ชันเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการใช้พื้นที่ Storvet ชุดอุปกรณ์สำหรับเตียงพับเก็บได้ ผลิตจากประเทศเดนมาร์ก รูปทรงเล่นดีไซน์สวย เบาบาง และยังสามารถรับน้ำหนักได้มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมค่ะ ความพิเศษของอุปกรณ์ก็คือเมื่อเวลาที่เราต้องการใช้พื้นที่ ชุดเตียงจะสามารถยกขึ้นและพับเก็บได้เป็นแนวราบ และถ้าคุณต้องการใช้งานก็ง่ายเพียงนิดเดียวค่ะ แค่คุณดึงออกมาจากผนัง เตียงของคุณก็กลับมาพร้อมสำหรับการใช้งาน ช่วยให้คุณได้สะดวกสบายอย่างลงตัว ทั้งในเรื่องของการพักผ่อน และการจัดสรรพื้นที่สำหรับการใช้งานได้อย่างเต็มที่ค่ะ ให้ทุกตารางนิ้วของทุกพื้นที่ใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่าที่สุด และนี่ก็เป็นอุปกรณ์ประกอบเฟอร์นิเจอร์ดีๆจาก Home Decorative Product ที่นำมาฝากกันค่ะ
คุณหมอมารายการโชว์รูมทั้งทีนะครับผมก็มีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะครับฝากคุณหมอไปนะครับนี่เลยนะครับแน่นอนที่สุดครับเสื้อโชว์รูมนะครับขอบคุณมาก
ครับ ครับผม
ผมครับขอบคุณครับ
ครับนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับในอุปกรณ์ของ Home Decorative Product นะครับนะครับและที่สำคัญที่สุดครับโบชัวจาก
ครับผม
เอ พี นะครับ Eco Chic นะครับ Rhythm สุขุมวิท สี่สิบสี่ทับหนึ่งนะครับเรียกว่าเป็นคอนโดที่เรียกว่าแรงที่สุดในตอนนี้เลยครับ
ใช่ครับครับ ส่วนใครที่อยากจะรู้ข่าวคราวนะครับของ
ครับ
เอ พี นะครับ สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ พี ไทย ดอท คอม นะครับวันนี้คุณหมอชอบอ่านหนังสือใช่ไหมครับ
ครับ
คุณหมอนี่ชอบอ่านหนังสือ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะทำนะครับ ดี ไอ วาย เกี่ยวกับเรื่องของการจัดเก็บหนังสือครับ ให้มันดูมีสไตล์นะครับ
ครับ
จากสิ่งของที่เราใช้กันอยู่แล้วนะครับเอามาปรับเปลี่ยนฟังก์ชันของมันนะครับ
ครับ ทำอะไรอีคิว
มันคือพี่ตุ้มฟังนะครับ ชั้นวางหนังสือแบบลอยได้
โอ้โห นี่ต้องใช้อับดุลป่ะอับดุล
ไม่ต้องครับ ไม่ต้อง แต่มันจะลอยได้ยังไงเนี่ยต้องไปดูกันครับ
ครับ
ต่อไปเชิญพบกับรายการเจาะใจ ไม่ไม่ใช่อันนี้นะครับ วันนี้นะครับช่วง ดี ไอ วาย ของเรานะครับ เราจะพานะครับมาทำชั้นวางหนังสือแบบลอยได้นะครับโอ้โหมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับ โดยอุปกรณ์ของเรานะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับนี่ครับ เราต้องเตรียมนะครับเป็นที่คั่นหนังสือนะครับ โดยการเจาะรูครับ เจาะรูประมาณสามจุดนะครับ เจาะแบบนี้ครับหนึ่งอันนะครับ แล้วก็หนึ่งอันหนึ่งอันสามจุดนี้นะครับ เพื่อล็อกการโคลงเคลงเวลาที่เราไปยึดเกาะกับผนังนะครับ เริ่มต้นด้วยการนี่ครับใช้นะครับเป็นเทปนิโตะนะครับ แปะนะครับ mark ที่เราต้องการจะเจาะด้วยสว่านนะครับ แปะไปก่อนนะครับสามจุดของเรานะครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ เราก็หาจุดที่เราจะทำการเจาะนะครับกากบาทมาสักนิดนึงนะครับ เวลาที่เราเจาะจะได้ไม่พลาดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะใช้นะครับสว่านนะครับ ถ้าเกิดเป็นคุณผู้หญิงนะครับ ก็ระวังนิดนึงเวลาที่เจาะนะครับ ค่อยๆเจาะแบบเบาๆก่อนนะครับ เอาละครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้ทั้งสามรูแล้วนะครับทำการแกะเทปที่ตกของเราออกทิ้งนะครับ นี่นะครับ ชั้นวางหนังสือเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอามายึดกับหนังสือปกแข็งนะครับ เอาด้านที่เราโชว์ครับไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็สอดเข้าไปที่ชั้นล่างสุดนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เราปกไว้ข้างนอกนะฮะ แบบนี้นะครับ ก็จะเห็นลักษณะแบบนี้นะฮะ เอาฐานเนี่ยไว้ด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใช้นะฮะ เจ้าตัวหนีบนี่นะครับ หนีบทั้งสองฝั่งนะครับ เพื่อล็อกการลื่นนะครับ เอาละครับหนีบเสร็จแล้วนะครับก็เอาก้านมันออกนะครับนี่ครับจะได้ดูสวยงามนะครับ วิธีการใช้นะครับหนังสือวางครับนี่ครับวางครับแล้วก็วางให้มันนะครับสูงขึ้นไปครับสูงขึ้นไปนะครับให้มันปิดเจ้าเหล็กของเราให้มิดนะครับนี่ครับปิดแล้วก็จัดระเบียบนิดนึงนะครับพอแบบนี้นะครับเวลาที่เราแปะที่ฝาผนังนะครับก็เหมือนกับหนังสือของเรานะครับมันลอยได้นะครับ ง่ายมากนี่ครับฮู้อับดุลเอ้ยอับดุล
โอ้โหครับคุณผู้ชมครับ
โอ้
ชั้นวางหนังสือลอยได้ของ อี คิว นะครับเป็นไอเดียง่ายๆนะครับที่เราสามารถทำได้ด้วยและผมว่าเป็นไอเดียที่เราไปพลิกแพลงได้นะครับเราคิดดูนะครับว่าเราทำอย่างนี้สักห้าอันนะครับเป็นชั้นติดไว้นะครับแล้วก็วางหนังสือที่เราชอบไว้ด้วยเนี่ยครับจะทำให้ห้องเนี่ยที่มีผนังที่เรียบๆเนี่ยดูสวยงามและน่าสนใจด้วยครับ
ครับ ใช่ครับผม อือ ใช่ครับ ใช่ครับผมส่วนใครที่ดูไม่ทันนะครับสามารถเข้าไปดูซ้ำย้อนหลังได้นะครับที่เว็บไซต์นี้ ดับเบิลยู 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 ดอท DEC media ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับหรือว่าที่ Facebook ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โชว์รูมทีวี นะครับ
ครับและสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะครับที่
ใช่ครับ
Rhythm สุขุมวิท สี่สิบสี่ทับหนึ่ง โดย เอ พี นะครับโครงการที่เรียกว่าสวยงามและอยากให้มาดูมากทีเดียวครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ขอบคุณนะครับเสื้อผ้าสวยๆของเรานะครับจากนี่เลยครับไฮบริดนะครับแล้วก็ เอฟ คิว เอ็น แอล นะครับและสัปดาห์หน้านะครับเราจะพานะครับเข้าไปเจาะลึกนะครับ
ครับ
ภายในโครงการริทึมที่นี่เลยนะครับว่าห้องดูเพล็กซ์นี่นะครับมันเจ๋งแค่ไหนนะครับ
นี่ชอบดูเพลงจริงๆนะเนี่ย
ใช่ครับผมเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะครับ
ครับ สวัสดีครับ